วันหยุดสุดสัปดาห์พาเด็กๆมาออกนอกเมืองหนานหนิงนะคะ ก็จะมีหลายคนที่พาครอบครัวพาเด็กๆหรือว่ามาตั้งแคมป์กันที่สถานที่แห่งนี้นะคะ ที่นี่อยู่ห่างไม่ไกลจากเมืองหนานหนิงประมาณ สี่สิบ นาที ก็ขึ้นทางด่วนวิ่งตรงมาก็ถึงสถานที่แห่งนี้เลยค่ะ ที่นี่ก็เป็นเมืองที่อยู่ล้อมรอบด้วยภูเขานะ วันที่เฟิร์นไปก็คือวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน อุณหภูมิวันนั้นก็คือประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา คืออากาศดีมากค่ะ สถานที่แห่งนี้ก็คือ花花大世界นะคะ คือแบบโลกของดอกไม้ คือเมื่อก่อนนี่เป็นสวนสัตว์ด้วยนะทุกคน คือเจ้าของอ่ะเขาเหมือนเช่าพื้นที่ของรัฐ แล้วก็ทำเป็นสวนสัตว์ แต่ว่าพอดีทำเป็นสวนสัตว์แล้วอาจจะไม่คุ้มมั้ง เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ เขาก็เลยเปลี่ยนนะ ปรับพื้นที่ใหม่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่แบบพักผ่อนแบบคนสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ เอาเสื่อ เอาอาหารมาทำได้ กางเต็นท์ได้นะคะ ซึ่งคนหนึ่งค่าเข้าตกคนละ หกสิบ หยวนนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สี่ทุ่มนะคะ ก็จะมีรถให้เช่าด้วยนะ เป็นแบบปั่นถีบแบบนี้ กับที่มันเป็นแบบรถกอล์ฟนะคะ ถ้ารถกอล์ฟก็เช่าครั้งละ สอง ชั่วโมงนะ นอก สอง ชั่วโมงก็คือคิดเป็น สิบห้า นาทีต่อ สิบ หยวนนะ ก็อาจจะแอบแพงนิดนึง แต่ว่าแก๊งเราคือข้อเข่าไม่ดีแล้วเราก็ต้องใช้รถกอล์ฟนะคะ เพราะว่าปั่นคงน่าจะยากเนาะ ขึ้นเขาลงเขา นี่ก็มีกิจกรรมบีบีกันให้ด้วยนะ เราสามารถแบบมาจอยได้นะคะ เราแบบมารวมกลุ่มกันมาตั้งแคมป์แล้วก็พาเด็กๆมาเล่นบีบีกันได้นะคะ
ไม่เอาเหรอ อ่ะให้ปั่นได้เหนื่อยเนาะ
อืม
ปั่นจักรยานเหนื่อยนะเราเราเคยมาทำปิ้งย่างอยู่แถวนี้มันสบายเย็น
อืม อากาศดีฮะ
ใช่
สบายสบาย
วันนั้นเรามาอยู่จนถึงตีสองอ่ะ
โอ้โห
นั่นไงปกติเราจะไปปีนเขาเลยนะนะ
ตรงเขาเนี้ยนะ
อืมนั่นแหละ
ปีนขึ้นไปข้างบนเนี้ยนะ
อืม
哎，
โอ
มีบันไดด้วย
这里
้ย
这里可以烧烤
สุดยอด
อันนี้อันนี้โซนอ่าเขาทำปิ้งย่างบาร์บีคิวกัน
อ๋อ
บาร์บีคิว ไก่ย่างไก่ย่าง
ไปบาร์บีคิว
อืมย่างเสือ
ย่างเสือ
เนื้อวัว
อ๋อมีดอกไม้ด้วยดอกไม้เหรอ
อาจารย์เฟิร์นเขาไม่กินเนื้อวัว
ไม่กินเนื้อวัว
อ๋อ 没有人，那我你喝水拔掉啊。
อืม
拔它干啥？脏脏的。
对
那么好玩。
คนเขาอย่าเยอะคึกคักในช่วงเวลาเขามีงานเล่นปูอะไรไม่มีที่จะ กางเต็นท์เลย
哦，你看花，
โอ้
เขาจะมากางเต็นท์นอนอย่างนี้
有果的花，
มีที่อาบน้ำมีที่
是不是？嗯，好漂亮哟，
แต่แบบแบบ
嗯，
哎呦，
我想想。
你想什么？
想伸脚出去 เหนื่อยมากเนี่ย
ดูดิ
爸爸，你来了，走过。
แม่ปั่นอยู่คนเดียว
做烟花的地方，咚，
ชอบต้นไม้น้ำนี้จังเลยสวย
爆破，
放烟花的地方呢，ที่เล่น
มากเลยอะ ไหน
咚，
พูนะ
โอ้โห
爆破，
ตรงกลางสระน้ำ
咚。
อืมลมเย็นสบาย
นั่นแปลว่า ไป
เราจะพาเด็กน้อยมา
นี่ไงเขาเล่นอย่างนี้ไง
เล่นตรงนี้
แล้วก็เอากางเต็นท์แล้วก็เอาเครื่องอะไรต่างๆมา อืมโอ้ทรายมันเปียกนะ那个沙子是湿的先
是那边吧？
去那边去那边走。
看一下。
把脚进去吗？
你首先要脱鞋。
你这不好吗？
<laughs> กินหอมมากหิวแล้วเหรอ
这是我们的穿脚进去。
เออ เอารถอันนี้มาปล่อยแล้วทีนี้เด็กเขา โอ้เออเออคุณนั่งกันสองคนได้
新家，我的东西，你可以自己自己做一个。
นอน ท้องฟ้า ไม่มีเมฆจริงๆ สวย
แต่ว่ามันสีมันก็ อืม ไม่ได้ถือว่าฟ้ามากนะ อืม
ก็สวยอยู่นะ
เออ
อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจะเล่นไฟเล่นเล่นแสงกันละ
แต่ก็ยัง ยี่สิบหก องศาอยู่นะ
อืม มันไม่มีแดดแล้วไง ก็เลยดู เย็นๆแต่ก่อนนะเราขับรถเข้ามาได้
ไปล้างขามาแล้วนะครับ ดูดูทำ
แต่ว่ามันติด ติดอม
ตอนนี้ก็คือ ห้าโมงห้าสิบเจ็ดนาที โอ้เก็บเต็นท์อย่างรวดเร็วมาก คนที่มาปิกนิกกันตรงนี้ก็คือ ไปแล้วอะ ไวเวอร์ พือพอพือพอหับ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแล้วเราก็ กลับ มหาวิทยาลัยกันนะจ๊ะ วันนี้คืออากาศดีมากต้องยอมรับว่าโอเคเลย อาทิตย์ก่อนเพื่อนบอกว่าหนาว แต่ว่าอาทิตย์นี้เพื่อนบอกโอเคอากาศดีแล้วก็คนน้อย ถ้ามีงานเทศกาลคือคนมหาศาลมากอย่างแบบ มาจุดพลุ ในนี้มีโรงแรมด้วยถ้ามีพวกเทศกาลดนตรีไงเขาก็จะมา พักที่โรงแรมข้างในมีโรงอาหาร มีสโมสร แต่สถานที่คือเหมาะกับการตีกอล์ฟมากเลยนะเนี่ย บรรยากาศโคตรดีแล้วก็แบบ พื้นที่แบบหญ้าไงโห ถ้าตีกอล์ฟนี่ฟิน หกโมงสิบห้านาที ตะวันกำลังเริ่มจะตกดิน กลับแล้วจ้า ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาอากาศดีมาก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแต่ว่าเราอยู่ในโซนที่แบบใกล้กับภูเขาอากาศมันจะ เย็น เย็นกว่าในเมือง เย็นกว่าในอุณหภูมิที่แบบ ระบุเอาไว้ น่าจะประมาณลบสององศาสามองศาได้ วันนี้คือแบบเย็นมาก เพราะตรงนี้เป็นภูเขาหมดเลยเนี่ย ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะขับรถขึ้นเขาไปกินข้าวนะคะ